สวัสดีค่ะ ก็พวกดิฉันนะคะ ก็เป็น ลูกศิษย์นะคะของ หลวงปู่ โต๊ะนะคะ ที่วัดประดู่ฉิมพลีนะคะ เรามากันทุกปีค่ะนะคะ ปีนี้ก็เป็นปีที่ 44 แล้วค่ะ สิ่งหนึ่งที่ทำให้พวกเราได้มารวมกันตรงนี้ เพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยทุกคนก็มาด้วยจิตอันเป็นกุศลทุกคน แล้วยิ่งเป็นวันนี้นะคะ เป็นวันที่ทำให้พวกเราเนี่ยได้มารวมตัวกัน ทำให้เราได้ระลึกถึงคุณงามความดีของท่าน ที่ท่านได้สั่งสอนพวกเราโดยใช้ธรรมะของพระเจ้าเป็น ตัวนำทางนะคะ ให้พวกเราดำเนินชีวิต ไม่ว่าการจะดำรงชีวิตในชีวิตประจำวัน หรือว่าในการประกอบอาชีพ ด้วยสัมมาทิฏฐิสัมมาอาชีวะ แล้วก็ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เหนือสิ่งอื่นใดก็คือสิ่งที่ท่านได้ปลูกฝังให้กับพวกเราทุกคน ที่มาร่วมงานกันในวันนี้ก็คือการความกตัญญูรู้คุณ นะคะดำรงชีวิตด้วยการทำดี คิดดีแล้วก็พูดดีด้วยนะคะนั่นก็คือสิ่งที่ท่านได้ปลูกฝังพวกเรา แล้วก็สิ่งที่พวกท่านรู้สึกภูมิใจมากในวันนี้ก็คือ นอกจากพวกเรามีบุญได้มามีเป็นบุญสัมพันธ์กันแล้วเนี่ยมันยังทำให้เราเนี่ยได้มีชีวิตที่ดีงาม และทำให้เราได้มีชีวิตที่จะได้ช่วยเหลือคนอื่นได้ต่อไปด้วย นั่นก็คือสิ่งที่ท่านก็ปลูกฝังพวกเรามาโดยตลอดเลยว่าในการเกิดมาเป็นมนุษย์หนึ่งครั้ง นอกจากทำประโยชน์เพื่อตนเองแล้ว ยังต้องมีชีวิตเพื่อคนอื่นด้วย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือสิ่งที่พวกเรารู้สึกภาคภูมิใจมากที่สุดก็คือ การได้ดำรงไว้ซึ่งศาสนาให้ยืนยงคู่กับ ชาติ แล้วก็คู่กับแผ่นดิน แล้วก็ในโลกนี้สืบไปตราบนานเท่านานนะคะค่ะ